นี่หาผมไหมครับ นี่หาผมไหม มีเกิดมาเราไม่เที่ยงแล้วเร็วๆไปนะครับ
อย่าซิ่งมากนะ ค่อยๆ
เอา
อ่ะแม่หยิบให้แม่หยิบให้โทมัสลูกหล่นเหรออ่ะไปครับ
เรียบไป นี่ครับผมชื่อธรรมะนะครับนี่อย่าจานจัดเลยค่ะไม่ใช่ค่ะ
จับ <laughs> เด็กจรจัด จับดีๆสิเด็กจรจัด
ไม่ใช่จานเชื่อลูกพี่ลูก
เบาๆนะคะ ไม่ต้องซิ่งมากค่ะ
เบียวเบียวค่ะ
น้องจะลงแล้วมั้ง
แม่คือเบียวค่ะขึ้นสองสองก็ได้
ดูฟาร์มไก่กันเหรอ
ซื้อของค่ะ
จับดีๆนะเผือกเอ้ย